ก็ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่คุณโยมทุกทุกท่าน 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 10 นาที รายการธรรมะเพื่อชีวิตท่านเป้สารธรรมน้อมนำเอา ธรรมะสั้นๆ10 นาทีมาบรรยายให้คุณโยมได้ สดับรับฟังกัน นะโดยออกอากาศ ยิงสัญญาณตรงจาก วัดสะเดาตำบลแม่ลา อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เข้าสู่4สถานีหลัก ในระบบ FM คุณโยมอนุโมทนาขอบคุณคุณโยมทุกๆท่านที่เปิดเครื่อง รอสดับรับฟังรายการธรรมะเพื่อชีวิตและก็ขออนุโมทนาขอบคุณ บ้านสวนประทุมธานีบ้านสวนประทุมธานีผู้ผลิตพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ จำหน่ายทั้งในและต่างประเทศชมรมวิทยุสื่อสารระบบออนไลน์ เพื่อนออนไลน์ชุมชนคนเบื่อเพลงเป็นผู้ อุปการะรายการธรรมะเพื่อชีวิตนี้คุณโยมนะ สัพพทานังธรรมทานังชินาติติดตามรายการนี้ ได้ทางโซเชียลด้วยคุณโยม ในแอปพลิเคชัน YouTube พิมพ์ค้นหาใน YouTube พิมพ์ด้วยคำว่าสารธรรมเทศนา สารธรรมเทศนา นะ แล้วใน Facebook ส่วนตัวของท่านเป้ก็พิมพ์ค้นหาด้วยคำว่าท่านเป้ เทวดายากจน เห็นว่าสมควร ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ด้วยคุณโยมเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้จัดทำเจ้าหน้าที่สตูดิโอคุณโยมนะ เราฟังเรื่องเกี่ยวกับบุญบาปเรื่องศีลกันมาหลายวันแล้ว วันนี้เรามาฟังกันเรื่องแปลกๆเป็นธรรมะ บ้านนอกคุณโยม นะวันนี้ ท่านเป้จะพูดเรื่องความดี4 โมงเย็น ความดี4 โมงเย็น หลายๆท่านก็อาจจะสงสัยความดีไม่มีเวลาอื่นหรือต้องเป็น4 โมงเย็นด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ความดีในช่วงฌาปนกิจศพคุณโยม นะในช่วงที่เจ้าหน้าที่พิธีกรในงาน อ่านประวัติคนตายก่อน แต่จะขอขึ้นต้น ด้วยการ ไปเยี่ยมศพ ไปงานศพไปฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรม นะไปแม้กระทั่งไปงานฌาปนกิจศพเนี่ย เราก็จะเห็นความแตกต่างกันไปแม้แต่เก้าอี้ยังแตกต่างคุณโยมนะ แตกต่างเพราะอะไรข้างหลังก็จะเป็นเก้าอี้พลาสติกธรรมดาข้างหน้าก็จะเป็นโต๊ะหลุยเป็นโซฟา อันนี้ขึ้นอยู่กับทางคณะเจ้าภาพเนาะเขาจัด จริงๆแล้วเราเป็นเด็กๆนะ คิดว่าคุณโยมหลายๆท่านที่เป็นเด็กๆตอน เป็นวัยรุ่น คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย บางทีติดธุระ ไปงานศพไม่ได้ ก็ไหว้วานให้เรา ให้ลูกให้หลานเนี่ย ไปงานศพแทน ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่น อายุอย่างน้อยบางทีก็มีความ ขี้อาย ติดไปด้วย ไปถึงก็จะไปหา เก้าอี้แถวด้านหลังๆนะคุณโยมนะนั่งก่อน ไปหาเก้าอี้ข้างหลังนั่งก่อนเพื่อที่จะได้หลบมุม หลบความอายความเขินอะไรประมาณนั้น แต่เมื่อคุณโยมเรียนจบลง มีงานทำ มีตำแหน่งแล้วคุณโยม โยมเริ่มขยับที่นั่งแล้วจากมาตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กๆเป็นหนุ่มๆสาวๆ ขยับขึ้นมานั่งอยู่แถวๆช่วงกลาง นานๆไปโยม 30-40 ปีอายุ ขึ้นมา นั่งข้างหน้าแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตำแหน่งมีแล้วนะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งมีฐานะในหน้าที่และการงาน เราก็ต้องขยับมานั่งข้างหน้า ต่อไปก็ไปนั่งโต๊ะหลุย นั่งโซฟาในฐานะ ผู้ขึ้นไปให้เกียรติเจ้าภาพทอดผ้าบ้างไปเป็นประธานบ้างเป็นรองประธานบ้าง นึกหรือไม่คุณโยมว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องเป็นเจ้าภาพเองคือขึ้นไปนอนแล้วให้ บุคคลผู้อื่น นะขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ให้เรานี่คือ วงเวียนของชีวิตคุณโยม ประวัติผู้ตายก็เหมือนกันนะคุณโยมนะประวัติผู้ตายเนี่ย จริงๆแล้วพิธีกร บางท่านก็อาจจะเป็นคนแถวบ้านก็อาจจะรู้จักคุ้นเคยกันก็สามารถเขียนได้ตามความเป็นจริง แต่จะเขียนตามความเป็นจริงมากไปก็ไม่ได้นะบางทีคุณโยม นะเพราะว่าอะไรถ้าเขียนตามความเป็นจริงแล้ว คนที่มาเผาศพต้องลุกหนีกันหมดเลยนะ ก็พยายามแต่งเสริมเติมต่อ เอาความดี นะที่จริงบ้างไม่จริงบ้าง ลงเป็นบันทึกประวัติเข้าไว้ เวลาอ่านออกไมโครโฟนแล้วดูมีหน้ามีตามีเกียรติไปเยอะเลย รักเดียวใจเดียวปรารถนาดีกับเพื่อนบ้าน บางคนเนี่ยอาตมาเคยเห็นมานะมีภรรยา3 คนเนาะ ภรรยาคนโน้นก็จะเอาเป็นคู่สมรสต้องเขียนว่าฉันนี่สมรสกับฉัน <laughs> ภรรยาคนนี้ก็เขียนว่าต้องสมรสกับฉันนะ อาตมาก็เลยสรุปบอกว่าลงความง่ายๆนะ เอาภรรยาคนสุดท้ายที่เสียชีวิตด้วยกัน ถึงโยมจะมีลูกมีเต้าด้วยกัน ทุกๆภรรยาก็เอามารวมเป็นพี่น้องกันไล่กันไปตามอายุ เรื่องจึงได้จบลงไปด้วยดี พิธีกรก็เหมือนกัน บางที่ก็ทำเป็นแบบจิตอาสานะ ช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ไม่เคยคิด ค่าจ้างค่าอ่อนหรือค่าน้ำมันรถแต่ประการใดถ้าไปเจอพิธีกรที่เราหามาบางทีต้องเติมน้ำมันรถไปให้ นะทั้งที่พิธีกรก็รู้ว่า ก่อนตายไม่ได้ทำอะไรไว้เลย ซึ่งเป็นคุณงามความดี ก็พยายามเขียนให้งดงามขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวเจ้าภาพจะไม่จ่ายค่าน้ำมันรถกลับให้ประมาณนั้นคุณโยม จริงๆแล้ว ความเป็นจริงเนี่ยคุณโยมนะ ชั่วดีสันดานมันอยู่ที่การอบรม ก่อนตายเนี่ยก็คิดว่า นอกจากตัวเองจะรู้เมื่อก่อนตายว่าเราทำอะไรไว้บ้างแล้ว พี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าลูกๆหลานๆก็ต้องรู้ว่าเราได้ทำอะไรไว้บ้าง ดีหรือไม่ดี เพื่อนบ้านกระจายเป็นวงกว้างไป ก็ต้องรู้บ้าง ว่าเราทำอะไร ดีหรือไม่ดีเข้าไว้ประมาณใดอะไรประมาณนั้นคุณโยมนะ ไอการที่เราจะไป โฆษณาประชาสัมพันธ์ ว่าเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหารลานเจดีย์มามันก็เป็นเรื่องอันไม่ควร เรามองความแตกต่างกันได้งานศพแต่ละงานเนี่ยคุณโยม บางงานนี่ ในศาลาไม่พอนั่งคุณโยมนะศาลาธรรมสังเวชไม่พอนั่ง เจ้าภาพจะต้องมากางเต็นท์ข้างนอก กางเต็นท์ข้างนอกเพื่อที่จะได้เอาเก้าอี้ เอาไปให้แขกผู้มีเกียรตินั่งข้างนอกกันอีก นะคนเยอะมากมาย แสดงว่ามีคนเคารพรักนับถือมีคนให้ความใส่ใจในการเสียชีวิตของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่มีคุณค่ากับสังคม แต่บางงาน นะ เมื่อก่อนเสียชีวิตบ้านเหนือตายบ้านใต้สิ้นลมนี่ไม่เคยไปไหนมาไหน ใครจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา ฉันจะนอนนะเพื่อเผลอหนกหูเครื่องไฟอีก เสียงเอะอะโวยวายเอตโลโกทีนังก็ฉันจะนอนอะไรประมาณนั้น ถึงเวลาตัวเองเขาบางคุณโยมนะก็หาใครมาดูแลไม่ได้ แม้กระทั่งแม่ครัว นะแม้กระทั่ง คนช่วยตั้งเต็นท์คนช่วยจัดพิธี คน ที่จะมาช่วยงานนะ ก็ต้องไปไหว้ไปวานกันมาแบบแค้นกันมาเลย นะส่วนใหญ่ก็ จะเป็นอย่างนั้น นี่คือข้อแตกต่างนะคุณโยมนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตอยู่นะคุณโยม ไม่มีอะไรที่จะทำ อย่างน้อยข้างบ้านเขา มีงานอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะถึงเวลาว่างก็ ไปช่วยเขาบ้างงานบวชลูกบวชหลานงานแต่งงาน อะไรก็แล้วแต่ ทำบุญบ้านไปช่วยเขาตั้งเต็นท์ไปช่วยเขาดูแล ขึ้นแหล่งกันเข้าไว้ก่อนถึงอย่างไรก็แล้วแต่เราจะไม่ได้แต่งเราจะไม่ได้ขึ้นบ้านใหม่เราจะไม่ได้บวชหลานบวชลูก แต่สักวันหนึ่ง เราจะต้องมีงานเป็นงานพิเศษของเราก็คืองานศพเรานั่นแหละ นะ พี่น้องข้างบ้านเขาจะได้มาดูแลเราบ้าง จริงๆแล้วคนตายเนี่ย ไม่ได้อะไรไปหรอกโยมได้แต่บุญกับบาป ส่วนเจ้าภาพคนเผานะ ได้แต่เถ้ากับถ่านนะ ท่องจำง่ายๆก็คือคนตายได้บุญกับบาปเจ้าภาพได้เถ้ากับถ่าน ได้กันไปสองอย่างไม่มีอะไรที่จะติดเนื้อติดตัวไปได้เพราะฉะนั้น จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพรุ่งนี้จะดีเอง หมดเวลาแล้วคุณโยมนะ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับคุณโยมทุกๆท่านที่ติดตามรายการธรรมะเพื่อชีวิตทาง4สถานีวิทยุแห่งนี้และคุณโยมทุกๆท่าน วันพรุ่งนี้พบกันใหม่คุณโยมอาจจะมีเสียงติดไปบ้างนะเป็นการยิงรายการสด ก็เป็นประมาณนี้คุณโยมเป็นธรรมชาติดีพรุ่งนี้พบกันคุณโยมนะคุณพระคุ้มครองทุกๆท่านขอเจริญพร